ครับผมเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของสังขยาหน้าฟักทองของเรานะครับ หลังจากที่เรานึ่งสักพักหนึ่งนะครับ หน้าตาก็ออกมาน่าทานแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาชวนเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทำขนมกันครับผมก็เป็นขนมสังขยาไข่ สังขยาหน้าฟักทองนะครับผมก็คือสังขยาฟักทองนั่นแหละครับเนี่ยนะครับที่เขาขายตามตลาดนะครับ แล้วก็ใส่กล่องแล้วก็จะมีฟักทองเป็นชิ้นๆอยู่บนหน้าสังขยานะครับผมขายประมาณกล่องละยี่สิบบาทนั่นนะครับผมอันนี้ก็เป็นสูตรทำขายได้เลยนะครับ มาดูวัตถุดิบกันครับผมอันแรกนะครับก็ สังขยาฟักทองก็ต้องมีฟักทองนะครับ ช่วงนี้ฟักทองก็ราคาถูกมากๆนะครับ เชื่อไหมครับลูกนี้สามสิบบาทนะครับผมถูกมากครับ แล้วก็จะมีไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่นะครับผมเราใช้ทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่เลยนะครับ กะทินะครับก็เป็นกะทิกล่องก็ได้กะทิสดก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกครับผม แล้วก็มีน้ำตาลน้ำตาลปี๊บนะครับ ก็ ใช้เป็นน้ำตาลอย่างดีหน่อยนะครับผมขนมจะได้ออกมาหอมหวานนะครับ แล้วก็นี่ครับใบเตยนะครับ เราก็จะมาใช้ขยำไข่กับกะทินะครับผมเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูเรื่องฟักทองกันก่อนนะครับ เราก็เลือกซื้อฟักทองที่มีน้ำหนักดีๆนะครับผมจุกรัดๆนะครับ เล็กๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัดใหม่ๆนะครับ อย่าซื้อฟักทองที่ตัดนานแล้วนะครับ แล้วก็หรือว่าฟักทองที่ มีสีเหลืองนะครับ น้ำหนักเบานะครับ จะทำให้ฟักทองของเรานั้นเหมือนสุกเกินไปนะครับ แล้วก็จะไม่มันนะครับ หรือว่าเรียกว่าฟักทองสวกนั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็ผ่าออกมาก็จะเป็นสีเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับ รับรองได้ครับฟักทองสีแบบนี้มันแน่นอนนะครับ ครับก่อนจะนำฟักทองมาหั่นนะครับ ก็นำฟักทองไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ นำเม็ดนะครับ แล้วก็ไส้ของฟักทองออกให้หมดเลยนะครับผมช่วงนี้ของฟักทองนะครับ ก็จะไม่มันนะครับ เราก็เอาออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาออกให้เกลี้ยงแบบนี้เลยนะครับ ผมสำหรับไส้ของฟักทองนะครับ คราวนี้เราก็มาปอกเปลือกฟักทองกันครับ เนี่ยครับสำหรับเปลือกฟักทองนะครับ เราก็ปอกแค่นี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเปลือกออกให้หมดก็ได้นะครับผม ปอกเปลือกฟักทองเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ก่อนนะครับผม ก่อนที่จะนำไปหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ครับเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยครับ มาดูไข่นะครับผม วันนี้ใช้ไข่ไก่หกฟองนะครับ แล้วก็เป็นไข่เป็ดเจ็ดฟองนะครับผม เราจะใช้ไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่นะครับผม เพราะว่าไข่ไก่นั้นอ่อนเกินไปนะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ไข่เป็ดช่วยนะครับ ให้สังขยาไข่ของเรานั้นมีความแข็งตัว นะครับ ถ้าเราใช้ไข่ไก่อย่างเดียวหรือว่าใส่ไข่เป็ดน้อยเกินไปเนี่ยจะทำให้สังขยาของเราเละนะครับผม เวลาหั่นเป็นชิ้นๆก็จะเละใช้ไม่ได้เลยนะครับสูตรทำขายเขาก็ผสมไข่เป็ดแบบนี้เหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็มาใส่กะทิกันเลยครับผม วันนี้เลือกเป็นกะทิกล่องนะครับผม กล่องนี้ก็ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ต่อไข่ไก่หกฟอง ไข่เป็ดเจ็ดฟองนะครับผม ใส่หมดเลยครับ เนี่ยครับ กล่องนี้ ห้าร้อยมิลลิลิตร ครับผม แล้วก็เกลือป่นครับ เล็กน้อยนะครับผม ประมาณหยิบมือนะครับ หรือว่าประมาณครึ่งช้อนชาก็พอนะครับ ต่อไปก็น้ำตาลปี๊บอย่างดีนะครับ วันนี้เราจะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำมากกว่านี้เราก็เพิ่มน้ำตาลปี๊บนะครับผม หรือว่าชอบหวานก็เพิ่มตามสัดส่วนได้เลยครับ เสร็จแล้วก็นำใบเตยลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ขยำเลยครับ ขยำใบเตยกับน้ำตาลแล้วก็ไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับผม ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผม ให้ความหอมของใบเตยนะครับ เข้าไปแทรกซึมนะครับ ในทุกส่วนของสังขยาของเรานะครับผม ก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกเปล่าแบบนี้ครับใหม่ๆนะครับ ก็มาสวมมือนะครับ แล้วก็ขยำขยำแบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็เป็นวัสดุที่หาง่ายดีนะครับ หลังจากที่เราขยำมาสักพักนะครับผมน้ำตาลก็ละลายนะครับ ทุกอย่างก็เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับผมจะสังเกตได้ว่าสังขยาของเราก็จะขึ้นฟูนะครับ เป็นฟองแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมากรองนะครับในกระชอนแบบสามชั้นนะครับผมเป็นตะข่ายสามชั้นนะครับ ถ้าใครไม่มีกระชอนแบบสามชั้นแบบนี้ก็ ใช้ผ้ามุ้งแทนก็ได้นะครับผมจะได้กรองเศษสิ่งทุกอย่างออกให้หมดสะอาดนะครับ ถ้ามีฟองเยอะนะครับ เราก็ตักฟองด้านบนออกบ้างนะครับผมก็เราขยำมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็อาจจะมีฟองเยอะสักหน่อยนะครับ ก็ตักออกบ้างนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็มาตั้งน้ำให้เดือดนะครับผมเพื่อจะไปนึ่งสังขยากันครับ ใส่ใบเตยลงไปด้วยครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับผม เทสังขยาลงถาดเตรียมนึ่งกันเลยครับ นำฟักทองที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็นำมาใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบมากเราก็สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะใส่ฟักทองเยอะสักหน่อยนะครับ เวลานึ่งออกมาหรือว่าหั่นเป็นชิ้นนะครับ ก็จะเห็นชั้นของฟักทองเป็นชั้นหนาสวยนะครับ ผมน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ น้ำที่เราตั้งเอาไว้ก็เดือดแล้วนะครับ คราวนี้เราก็นำสังขยามานึ่งกันได้เลยนะครับผม ก็ใช้ไฟปานกลางถึงไฟอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันหลังสิบนาทีนะครับผม ปิดฝาไว้ก่อนครับ ครับ ครบสิบนาทีนะครับ ก็มาดูกันครับผม นี่นะครับ หน้าเรียบเนียนสวย แต่ก็ยังไม่สุกนะครับ ทุกสิบนาทีนะครับ เราต้องคอยมาเปิดดูนะครับผม ถ้าเรานึ่งนานเกินไปไม่มาเปิดดูนะครับ หน้าของสังขยาก็อาจจะแตกแยะ มีฟองอากาศไม่เนียนไม่สวยนะครับผม เอาละครับ เปิดที่สองนะครับ ยี่สิบนาทีผ่านไปนะครับ ก็หน้าเรียบเนียนสวยนะครับผม ไม่แตกแยะนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ใช้ไฟปานกลางถึงไฟอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะนึ่งต่ออีกสักพักนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะตัดมาตอน ห้าสิบ นาทีเลยนะครับผม ตอนนี้สังขยาหน้าฟักทองของเราก็สุกสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม ก็แล้วแต่ถาดด้วยนะครับ ถ้าถาดใหญ่มีความหนานะครับ เราก็ใช้เวลา ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าถาดเล็กมีความบางนะครับ เราก็ใช้เวลาน้อยกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับผม แล้วก็ทิ้งสังขยาเอาไว้ให้เขาคืนตัวก่อนนะครับผม ปล่อยให้เย็นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นได้นะครับผม ครับนี่นะครับหลังจากสังขยาของเราคืนตัวนะครับผมแข็งตัวแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นให้ดูนะครับผมนี่นะครับก็หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ จะทำกินเองเล่นที่บ้านหรือว่าจะทำขายก็ได้นะครับชิ้นแบบนี้ก็ประมาณยี่สิบบาทก็น่าจะอยู่ได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านด้วยนะครับผม ครับก็กดติดตามเอาไว้นะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมถ้ามีการแจ้งเตือนเราก็จะกลับมาพบกันอีกนะครับผมครับก็ฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูสักหนึ่งคำนะครับว่าจะอร่อยรสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาครับลองมาชิมกันเลยครับ นี่นะครับ อืมก็อร่อยนะครับหอมหวานมันกำลังพอดีนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ